สวัสดีครับ ผมกัปตันเปานะครับ วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวหนังสือธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นความลับกฎลับของจักรวาลที่ซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มเล็กๆเล่มหนึ่ง ชื่อว่า The Game of Life and How to Play It เขียนโดย Florence Scovel Shinn นะครับ ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แม้ว่าจะล่วงเลยมากว่าร้อยปีแล้วนะครับ แต่คำสอนในนั้นยังคงใช้ได้ในปัจจุบันนี้ยังคงทันสมัยอยู่เลยนะครับ เธอบอกว่าชีวิตไม่ใช่การดิ้นรน แต่มันคือเกมครับ และเกมนี้มันมีกฎ ถ้าคุณรู้กฎคุณจะชนะ แต่ถ้าคุณเล่นมั่วๆ คุณจะเหนื่อย แล้วก็แพ้ซ้ำๆแบบไม่รู้ตัว จะมีอยู่ห้ากฎทองจากหนังสือเล่มนี้ครับ กฎข้อที่หนึ่ง กฎแห่งความคาดหวัง ชีวิตเราจะดึงดูดสิ่งที่เราคาดหวัง ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับ ใครที่คาดหวังเรื่องแย่ๆ ก็จะเจอเรื่องแย่ แต่ถ้าคุณคาดหวังสิ่งดีๆ อย่างแน่วแน่ จักรวาลก็จะตอบสนองคุณเหมือนพนักงานส่งของที่ตรงเวลาครับ กฎข้อที่สอง พลังแห่ง affirmation ครับ คำพูดของคุณมันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือคำสั่งไปถึงจักรวาลนะครับ ถ้าคุณพูดว่าฉันทำไม่ได้ คุณก็จะทำไม่ได้ แต่ถ้าคุณพูดว่าฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ธุรกิจของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความสุข ความรัก และโอกาส คุณกำลังประกาศชะตากรรมของตัวเองต่อจักรวาลครับ Florence เขียนไว้ในหนังสืออีกเล่มหนึ่งของเธอว่า Your word is your wand คำพูดของคุณคือไม้เท้าวิเศษที่สามารถเสกอนาคตของคุณได้นะครับ พูดอย่างไรคุณก็จะได้อย่างนั้นแหละ ต่อมากฎข้อที่สามครับ กฎแห่งการไม่ต่อต้าน non resistance คืออย่าต่อต้านครับ ต้องคล้อยตาม เหมือนยูโดครับ คล้อยตามพลังของเขา หลายคนพลาดตรงนี้นะครับ เพราะเวลาเจอปัญหาก็ต่อสู้ดิ้นรน พยายามที่จะแก้ไข แต่ฟลอเรนซ์บอกว่าอย่าสู้กับปัญหาครับ คำพูดทุกวันนี้คืออะไรครับ สู้ชีวิตแต่ชีวิต สู้กลับ เพราะอะไร เพราะคุณยิ่งต่อต้าน มันก็จะยิ่งเหนื่อยยิ่งหมดแรงปัญหามันมันโตขึ้น มันเหมือนคุณใส่ปุ๋ยให้วัชพืช ทางออกที่แท้จริง มันต้องมาจากการยอมรับและเชื่อว่าจักรวาลกำลังจัดการให้คุณอยู่เบื้องหลังนะครับ จริงๆมันคือการพยายามเข้าใจปัญหานั้นๆนะครับ กลมกลืนกับพลังธรรมชาติ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะสามารถบินได้เนี่ย ผมเป็นนักบิน เราไม่ได้เอาชนะอากาศนะครับ รู้ไหมครับ คนเรามนุษย์เราพยายามที่จะบิน พยายามเอาชนะแรงดึงดูดกฎของอากาศเนี่ย สุดท้ายเราก็บินไม่ได้ แต่เมื่อเราพยายามทำความเข้าใจกฎธรรมชาติของอากาศ กฎธรรมชาติของการบิน เราก็เลยสร้างและพัฒนาเครื่องบินขึ้นมาได้ แล้วก็บินไปได้ครับ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของทุกๆสรรพสิ่งนะครับ กฎข้อที่สี่ เป็นกฎแห่งการใช้ law of use นะครับ สิ่งไหนที่ไม่ใช้มันก็จะฝ่อนะครับ เหมือนกล้ามเนื้อเรานี่แหละ ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยออกกำลังกาย กล้ามเนื้อมันก็จะฝ่อนะครับ พรสวรรค์ความรู้โอกาสต่างๆ เช่นเดียวกัน ถ้าคุณไม่ใช้มันจะฝ่อครับ ในธุรกิจก็เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ฟังสิ่งดีๆนะครับ แล้วก็นำไปลงมือทำเลย ถ่ายทอดต่อแบ่งปัน คนที่กล้าทำครับ คือคนที่เปิดประตูรับพรแห่งความมั่งคั่ง เป็นการทวีคูณพลัง เหมือน เหมือนยิ่งเราใช้กล้ามเนื้อ ยิ่งเราออกกำลังกาย กล้ามเนื้อเราก็จะแข็งแรงใช่ไหมครับ ยิ่งเราใช้ความรู้ความสามารถ ยิ่งเราพัฒนาทำครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันยังไม่คล่องยังไม่เก่ง แต่ทำครั้งที่ร้อยมันเก่งขึ้นแน่นอน นี่คือกฎง่ายๆเลย ทำอะไรบ่อยๆ มันก็เก่งเองนะครับ ต่อมากฎข้อที่ห้าครับ ฟังสัญชาตญาณของตัวเองนะครับ intuition สัญชาตญาณมันไม่ใช่เรื่องงมงายครับ แต่มันคือเสียงกระซิบจากเบื้องบน ที่ดังมากในวันที่คุณเงียบพอที่จะได้ยินมัน เพราะทุกวันนี้อะไรครับ เราเจอแต่เสียง เสียงดัง เสียงรอบข้าง เสียงโลกภายนอก วันนี้เราต้องกลับมาฟังเสียงภายในโลกภายในของตัวเองครับ ลองนั่งเงียบๆ หลับตาทำสมาธิทุกเช้า แล้วลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันควรจะทำอะไร เพื่อเข้าใกล้ชีวิตที่ดีที่สุดของฉัน แล้วฟัง เชื่อแล้วก็ลองทำตามครับ ฟลอเรนซ์บอกว่าเราไม่ใช่ผู้เล่นธรรมดาในเกมนี้ แต่เราเป็นผู้ร่วมสร้างโชคชะตาของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเจออะไรในตอนนี้ ชีวิตคุณยังรีเซ็ตได้ด้วยคำพูด ด้วยความคาดหวัง และด้วยศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็นครับ สุดท้าย สาม สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำทันทีหลังดูคลิปนี้จบครับ ข้อแรก ข้อหนึ่ง ยืนยันคำศรัทธาของคุณทุกเช้า พูดให้จักรวาลได้ยินครับ คุณอยากเป็นอะไร คุณคาดหวังอะไร พูดออกไป ไม่เสียเงินครับ พูดไปเลยนะครับ ข้อที่สอง ปล่อยครับ อย่าต่อต้านปัญหา ไม่ใช่หนีปัญหานะครับ แต่หมายถึงเปิดทางให้มัน พยายามศึกษาธรรมชาติของมัน มันเป็นยังไง แล้วคุณก็จะ จะหาทางแก้ไขมันได้นะครับ ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายนะครับ เชื่อมั่นในเสียงข้างในของคุณครับ เคยไหมครับที่มีเสียงเล็กๆในใจมัน มันบอกแบบเนี้ย แล้วทางออกมันคือแบบนั้นแหละ เหมือนฝันได้เลขอะ ภาษาไทยบ้านเราเนี่ย มันนำทางคุณเสมอครับ เพราะฉะนั้นครับ เกมชีวิตมันไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องของดวงนะครับ แต่มันคือเรื่องของความเข้าใจและการลงมือเล่นอย่างถูกวิธีครับ อย่าลืมนะครับว่าคุณคือผู้สร้างชีวิตของคุณเอง และเกมนี้คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะ สวัสดีครับ